ปาอนัญญสารณะเธออย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเธออย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่ระลึกอัตตะทีปาอัตตสารณะเธอจงมีตนอัตตะแปลว่าตนเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกถึงหลังจากนั้นท่านก็เอาธรรมะเข้ามาธรรมะทีปาธรรมะสารณะธรรมนั่นแหละเป็นที่พึ่งธรรมนั่นแหละเป็นที่ระลึกเอาธรรมะใส่ตนให้ตนมีธรรมเพราะนั้นเวลาเรามานั่งทำความเพียรเนี่ยเพื่อจะรู้สิ่งเหล่านี้โอ้ให้เฮานั่งเบิ่งโดนๆมันทุกข์มันเจ็บมันปวดมันคืดจังสั่นจังสี่เฮาบ่เฮ็ดน้ำมันยิ่งไม่ทำตามก็ยิ่งทุกข์ทนได้ยากมันอยากเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนก็ทุกข์หนักเข้าไปอีกบาดแห้งตืมทุกข์ทีนี้เราจะรู้ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนพิจารณาให้ลึกอย่างอาตมาเนี่ยขาหักเบิดทั้งสองขานี่แต่กี้มันจะมันนั่งได้จังสิบ่ข้าวเดียวกับปะแปะปะแปะมันถูกหลายนี่นี่บ้าสินั่งแข่งอยู่ได้กับขาดีๆสำได้สำนึงนี่พลิกไปพลิกมาสุดท้ายมันคันบ่พลิกนี่อีหยังสิเกิดขึ้นมันถามเจ้าของทุกข์มันว่าอะไรเฮามานั่งเฮ็ดหยังบัดบาดเฮาสวดธรรมจักรวัตถุขังอริยสัจจังปริเยยันตีทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ดังนี้ดังนี้อยู่ในหนังสือดังนี้ในใจมันบ่ดังนี้นะก็เลยนั่งดูมันจะปวดฟากปวดไปนี่เป็นหยังถามเจ้าของว่าพลิกไปนี่มึงสิเฮ็ดหยังบัดเธอมันปวดอีกพลิกอีกมันว่าพลิกอีกก็พลิกอีกปวดอีกเฮ็ดจังได๋ก็พลิกอีกอยู่เอามันสิแล้วไปจักเทื่อบ่พลิกไปพลิกถ้าพลิกเทื่อเดียวได้บ่ถามเจ้าของเอาให้มันตายคาปวดนี่เบิ่งเป็นหยังว่าซั่นนั่งก็ไปดูไปดูทุกข์เบิ่งไปเบิ่งทุกข์บาดนี่แม่นไผทุกข์บาดมันสิคืนมาหันได้บาดโอ้แม่นผู้ใดเป็นผู้ปวดแม่นผู้ใดเป็นผู้เจ็บไผเป็นผู้ทุกข์มีสองทุกข์ทุกข์กายกับทุกข์ใจนั่นยืดขึ้นกระเลิงยืดหลังขึ้นเออนั่นแหมมันสมศักดิ์ศรีกระเลิงนะแม่เห็นว่ามาจากคู่เขาก็ได้โอ้ขักกระดาษด้วยสมศักดิ์ศรีกระเลิงอึกหลดน่ะจะดูถูกบอกกระเลิงเมืองผู้ว่าหน้ากระแดงโอดฝากของคนได้นี่แสงคำเกิดคำมวลเฮ็ดให้พ่อกระจายเฮ็ดหน้าพ่อกระเทินเอิ้นว่ากระเลิงมันว่าหาอยู่น้ำคู่เขามันสมศักดิ์ศรีกระเลิงแน่คนที่เขียนพระไตรปิฎกเล่มแดงๆคนอ่านทั้งบ้านทั้งเมืองกระเลิงน่ะอุ้ยแสงสายกระเลิงกระคักล่ะก็ให้มันสมศักดิ์ศรีกระเลิงในแม่เว้ยที่นี่ทุกกายนี่แก้ไขบ่ได้ดอกได้แต่พอบรรเทาทุกกายเกิดมาจากความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งปวงกายเนี่ยมีดินมีน้ำมีไฟมีลมผสมกันกินเข้าไปถ่ายออกมาดื่มเข้าไปถ่ายออกมาหายใจเข้าหายใจออกเป็นการไหลเวียนของหมู่ธาตุประชุมกันเป็นกายมันก็เลยเกิดอาการเปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วมันทนไม่ได้มันทนยากเอิ่นว่าทุกข์อันนี้ทุกกายทุกกายแก้ไม่ได้ได้แต่บรรเทานั่งดนทุกข์ลุกขึ้นกับบรรเทาไข้แน่จักหน่อยขันยางไปยางมากกับผัดทุกข์อีกดนเขานั่งลงเออไข้แน่ก็ได้ซ้ำพอซ้ำไข้แน่จนหอดมือตายทุกข์ใจได้บัดเนี่ยคู่กันเขาไปเป็นเจ้าของเขาไปเป็นเจ้าของทุกข์เป็นเจ้าของสังขารอัตตาอัตตนิยาตัวเราของเราอหังการะมมังการะตัวกูของกูโดยอุปทานขันธ์ตั้งห้าเข้าไปที่เขาสวดบังเกตปัญจุปันธานขันธาทุขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์หากว่าอยู่อุปะแปลว่าเข้าไปอาทานาแบกถือเพลินจิตนี่มันเข้าไปเขาไปถือเขาไปแบกว่าเฮาว่าเขาหัวข่อยตายแล้วเมียข่อยตายแล้วลูกข่อยตายแล้วเลยไปให้บัดให้ย้อนอุปทานบ่ให้หาเจ้าของแน่พระพุทธเจ้าว่าถ้าเธอจะร้องไห้กับผู้ที่ตายไปเธอควรจะร้องไห้กับตัวเธอด้วยเพราะตัวเธอก็กำลังจะตายคือว่าให้ล่วงหน้าไว้โลดให้ไว้ถ่ายคิดว่าเจ้าของก็จะตายคือผู้นั้นถ้าเธอกลัวตายเธอก็ควรจะกลัวความเกิดด้วยเพราะเกิดมามันก็สิไปหาตายหันย่านเกิดเนี่ยเป็นอย่างไรโอ้ยทำบุญห้าบาทสิบบาทสาธุอ้อนโลดตัวแต่ผู้ใดมาด่าให้ยังให้เล่าได้เกิดได้ขานเด้ออีนายอันนี้จะแม่นสั่งว่าเครียดเขาสิบปีก็บ่เศร้าดีตัวเขาบอกว่าให้เกิดมันสิบ่ได้ตายผัดเครียดเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยมันมีอัตตามีอุปทานเข้าไปยึดเพิ่นจึงให้เฮานั่งพิจารณาเบิ่งโดน นั่งดูทุกข์นั่นแหละเมื่อกำหนดรู้ทุกข์ก็จะรู้เหตุให้เกิดทุกข์กายดับไม่ได้ได้แต่บรรเทาทุกข์ใจดับได้ดับอุปทานมันบอกเขาไปยึดมันถือมันมันก็ทุกข์ยังเอามาดูมาดูพวกปฏิบัติธรรมเขาจะตายเป็นยังไงตายแบบปฏิบัติธรรมชั้นวิวัตวิวัตตะคือไม่วนเวียนพวกพระอรหันต์ตายแบบหนึ่งส่วนพวกปฏิบัติธรรมชั้นแต่มีคุณงามความดีตายอีกแบบหนึ่งตายยิ้มตายสิมาเกิดดีส่วนพระอรหันต์พระอริยเจ้าตายบ่ยิ้มบ่หัวตายสบายตายแสบทุ่มนั้นบ่คือกันจะขอเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมระดับวัดวัตตาเมนีที่นำไปสู่การเวียนเวียนว่ายตายเกิดแต่ปฏิบัติธรรมด้วยจริยธรรมที่ดีที่งามตายผิดเอาพวกที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมทางที่ดีก่อนนายสูการิกะอยู่ที่เมืองสาวัตถีห้าสิบห้าปีตั้งแต่อายุโตขึ้นมาเป็นหนุ่มได้สิบห้าปีก็รับช่วงจากบิดาของเขาคือเป็นเพชฌฆาตฆ่าหมูไปหาเสือหมูมาเฮ็ดคอไงๆหลังจากนั้นก็ปลูกผักไว้ให้หมูกินฆ่าหมูอยู่ห้าสิบห้าปีขายในเมืองสาวัตถีเวลาแกจะฆ่าเนี่ยแกจะเอาหมูมามัดตีเอาค้อนสี่เหลี่ยมตี น้ำโตมันให้มันบวมเนื้อมันจึงนิ่มเรียกว่ากรรมวิธีในการฆ่าราคาดีเขาเอิ้นว่าหมูนิ่มมุทุสุกระสุกระมัทวะน่ะแปลว่าหมูนิ่มอันนายจุนทะเอามาให้พระพุทธเจ้ากินน่ะภาษาบาลีว่าสุกระมัทวะมัทวะแปลว่านุ่มนวลพวกแขกตุ้มนั่นเขาขาหมูนิ่มคือกับปูเนียมนี่เอามากับมัดคดกระส่งกับค้อนนำตีบ้านให้มันตายพอตีหัวมันตีน้ำขาน้ำแอวน้ำลังตีให้ตัวมันบวมเมื่อมันบวมคักๆแล้วบานเนี่ยมาตั้งขึ้นมาเนี่ยเอาไม้งัดต้มน้ำร้อนเทเข้าไปในปากมันมันก็จะถ่ายมูดกรีดไหลออกทางก้นมันจนน้ำขุ่นๆหมดไปเหลือแต่น้ำแปลว่าตายแล้วล้างท้องล้างไตเรียบร้อยทีนี้ก็เอาน้ำร้อนที่เหลือเนี่ยมาราดผิวหนังมันเอาขนออกทำอยู่อย่างนั้นห้าเมืองสาวัตถีเชตวันพระพุทธเจ้าจำพรรษาสิบเก้าพรรษาติดต่อกันแล้วจึงไปที่บุพารามแล้วจึงย้อนมาใหม่ไม่เคยใส่บาตรเลยแม้แต่ทัพพีเดียวทีนี้วันหนึ่งพระไปบิณฑบาตผ่านบ้านนายสูกริกได้ยินเสียงหมูฮ้อง กี่ก็เจ็ดวันไปมือได้ได้ยินแต่เสียงหมูฮ้องอยู่ในเฮือนอ่ะนะมาเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่าถ้าลอยที่บ้านนายสูกริกฆาตคงจะทำปุญญกิริยากุศลกิริยาบ้านเฮาว่าคือสิเมนเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเสียงขาหมูขันเฮ็ดมือในห้องตะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายเสียงของหมูร้องนั้นอีกวันที่แปดก็จะเงียบเธอจะไม่ได้ยินนั่นไม่ใช่เสียงหมูเสียงของนายสูกริกนั่นแหละบัดนี้กรรมของเขาตามมาแล้วเขาเดือดร้อนตั้งแต่โลกนี้อิทะโสจติเปจะโสจติปาปะกัมมังทิตวาอุพยัตเขาเดือดร้อนตั้งแต่ในโลกนี้แล้วก็จะไปเดือดร้อนในโลกหน้าเขาเห็นแต่กรรมบาปของเขาไอ้ที่เธอได้ยินเสียงร้องไม่ใช่เสียงหมูเสียงคนแต่เป็นการแสดงออกถึงกรรมนิมิตที่นายสูกริกเขาได้ฆ่าหมูหมัดบัดนี้ในความรู้สึกเขาเหมือนกับเขาถูกน้ำร้อนลวกทั้งในท้องในไส้ทั้งในผิวหนังนายสูกริกนั้นไถ่มาบาดสิตายบาดห้องคือหมูนี่กี้ เกก็เมียกับลูกไม่รู้จะทำอย่างไรมันบ่เศร้าจะเลยเฮ็ดคอกใส่คือหมูนี่บาดห้องบ่ห้องซื่อๆห้องร้องทุรนทุรายคานไปคานมาร้องเหมือนหมูถูกน้ำร้อนก็เลยทำคอกพูนไปอยู่ตารางคนเมียกับลูกบ้านใกล้ๆเจ็ดแปดหลังคาเรือนเนี่ยง่ายหนีไกลบ่ได้นอนมีแต่เสียงหมูอันนั้นห้องพระพระพุทธเจ้าเล่าภิกษุทั้งหลายก็ถามว่าเมื่อเขาตายแล้วเขาไปสู่อเวจีอเวจีนั้นจะมีความร้อนมากยิ่งกว่าไฟธรรมดานะประมาณไม่บัดนี้ไฟอเวจีนั้นแหละเข้ามาลวกลนเพียงแต่มาจากอเวจีเพราะกรรมของเขาเป็นภิกษุทั้งหลายไฟของอเวจีนั้นถ้าบุรุษมองด้วยตาถ้าเห็นเปลวไฟของอเวจีมองด้วยตาเป็นร้อยโยชน์เนี่ยตาจะบอดเพราะความร้อนของอเวจีบ่แม่นไฟธรรมดาภูเขาลูกหนึ่งถ้าจับโยนลงไปในอเวจีนั้นลุกไหม้แล้วก็ละลายแต่ว่าบุคคลผู้มีบาปกรรมหนักถูกไหม้อยู่เช่นนั้นอเวจีแปลว่าไม่มีช่องว่างของความร้อนไม่เยี่ยงสั้นเอาก้อนหินในภูเขาภูเขาเนี่ยโยนลงไปเนี่ยไหม้วึบแล้วก็หายแต่สัตว์ผู้ทำบาปนั้นจะถูกไหม้อยู่เขาร้องอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันวันที่แปดก็เงียบอันนั้นคือผู้ที่ทำบาปทีนี้เรามาดูคนดีคนดีคนดีตายได้บาปผู้ที่ได้กระทำคุณงามความดีไว้อย่างไรตายแบบปฏิบัติธรรมชั้นวิวิวัตตะคือไม่วนเวียนพวกพระอรหันต์ตายแบบหนึ่งส่วนพวกปฏิบัติธรรมชั้นวัตตะแต่มีคุณงามความดีตายอีกแบบหนึ่งตายยิ้มตายสิมาเกิดดีส่วนพระอรหันต์พระอริยเจ้าตายบ่ยิ้มบ่หัวตายสบายตายแสบบ่คือกันจะขอเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมระดับวัดวัตตะคาเมนีที่นำไปสู่การเวียนเวียนว่ายตายเกิดแต่ปฏิบัติด้วยจริยธรรมที่ดีที่งามตายผิดเอาพวกที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมทางที่ดีก่อนนายสูการิกะอยู่ที่เมืองสาวัตถีห้าสิบห้าปีตั้งแต่อายุโตขึ้นมาเป็นหนุ่มได้สิบห้าปีก็รับช่วงจากบิดาของเขาคือเป็นเพชฌฆาตฆ่าหมูแต่ฮาตัวเลยพ่ออยู่ใกล้ๆนางนี่ก็บอกพ่อว่าว่าอะไรนะน้องชายเธอว่าอะไรพ่อตกใจเข้าใจว่าลูกสาวนี่เธอไม่มีสติเวลาจะตายเห็นพ่อเป็นน้องชายเธอต้องตกนรกแน่นอนตกใจมากเลยแม้ลูกของเราเนี่ยได้ฟังเทศฟังธรรมทำบุญให้ทานไม่ให้ทานหยกๆอันนี้แล้วก็มาไข้บัดนี้สติของเธอไม่มีเลยที่จะไปอยู่กับกุศลสัมปทาที่เธอกระทำมาเธอเพ้อเห็นพ่อเป็นน้องชายบอกว่าลูกนี่พ่อของเธอนะเธอกลัวอะไรลูกพ่ออยู่ใกล้ๆไม่ต้องกลัวอะไรนะน้องน้องชายมีอะไรหรืออย่าอย่าเป็นห่วงพี่สาวเลยพ่อยิ่งหนักเข้าไปอีกใน บ่ายมาวันนั้นนางก็ตายพอตายปั๊บไปกราบพระพุทธเจ้าร้องไห้อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่ร้องพระพุทธเจ้าว่าร้องไห้ทำไมหม่อมฉันไม่ได้ห่วงชีวิตของสุมนาลูกสาวของหม่อมหม่อมฉันเข้าใจดีว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงจะต้องแตกแต่หม่อมฉันเป็นคติของคือหนทางไปแห่งชีวิตแห่งวิญญาณเขาเมื่อเวลาเขาจะตายเขาไม่มีสติเลยเขาเห็นพ่อเป็นน้องชายเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าท่านก็ยิ้มยิ้มท่านบอกว่าชอบแล้วอุบาสกคือหาบดีนั้นถูกแล้วเธอไม่ได้บ่นเพ้ออย่างไม่มีสติเธอมีสติเธอห่วงคือหบดีต่างหากเธอเป็นพี่สาวโดยลูกสาวของท่านนั้นบรรลุธรรมถึงสกิทาคามิผลแล้วแต่ตัวท่านเป็นเพียงโสดาบันลูกสาวเนี่ยเก่งกว่าเป็นพี่เป็นพี่สาวได้เพราะว่ามันเก่งกว่าโสดาบันแล้วเพราะเหตุนั้นอย่าได้เป็นห่วงเลยคติของนางนั้นบัดนี้นู่นไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตนั่นคือคนดีที่ได้ทำบุญในในในวัตคามินีแต่ได้ทำสิ่งที่ดีที่งามพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอิทะโมทติเตจะโมทโสโมทติโสปโมอุพยัตวิสุทธกัมมังเขาเห็นแต่กรรมอันประเสริฐของเขาบริสุทธิ์เขาเพลิดเพลินในโลกนี้เขาเพลิดเพลินในโลกหน้าทีนี้เรามาดูว่าคนเป็นเป็นนี่แหละเราทุกวันนี่ทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมถ้ามีธรรมะอาสินจาคะปัญญาในจิตในเวลาตายเราจะไม่อสัมมูลหกาลังกโรธไม่ไม่ตายอย่างอย่างเพ้อคลั่งไม่ตายอย่างหลงลืมสัจจะดีใจตายเหมือนกับกองสมบัติรออยู่ข้างหน้าเหมือนเหมือนพ่อใหญ่ดีตายที่บ้านน้องโสห้องโอ้จ้อยจ้อยจนหอดมือตายตั้งโลกสร้างล้านไว้ตายแล้วอย่าเอาหนังเอาหมอลำมาเล่นนั่งงันเฮือนดีอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมเจ็ดทุกคืนแล้วให้แปลเป็นภาษาไทยเด้อลูกเด้อเนี่ยพ่อใหญ่ดีก็สั่งไว้ขันเมื่อเผาศพพอไปมนต์อาจารย์สมภพมาเทศเด้อคนที่ได้ฟังเทศที่ได้บุญสั่งลูกจ้อยจ้อยจ้อยบ่ต้องขึ้นหอดพอเด้ออันผู้ใดขึ้นหอดพอเฮ็ดคือพอเด้อพอผ้ากินผ้าทานผ้าเขาวัดฟังพอบ่ตกนรกพอไปสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชไปเป็นหัวหน้าบัวชีพราหมณ์ผู้ดักมาเอาจาตุมนี่อยู่น้ำเฮาเนี่ยหลังพวกของมิจฉาทิฏฐิกินเหล้าเมายาคนโบราณว่าสั่นจาตุมตีกองกินเหล้ามีเทวดาขี้เหล้าก็ได้มวนกุ๊บมดหันกระตกนรกแต่บางพวกก็บวชชีบวชพราหมณ์อย่างในเฮามานั่งสบลาบอยู่มู่นี่พระเจ้ามานั่งน้ำอยู่กับพระเจ้าเฮาบ่เห็นพระเจ้ามาฟังเทศน้ำอยู่กับพระเจ้าเฮาบ่เห็นถามเมียสจถนอมมาน้องพ่ออันว่าพื้นนี่ยักษ์ซีหาเหมือแล้วก็มาจังหันดอกเมียสจถนอมเมียพ่อตายไปสี่สิบปีสามสิบปีบ่เคยฝันเห็นพ่อจะอักเถื่อเออหนึ่งฝันเห็นพ่อมาหาเป้ามาหาอาตมามาตรงนี้ไปไกลมาถามว่าอาจารย์แล้วไปเทศบ้านนาเตอยู่บ่วันวันที่ห้าแล้วไปเทศบ้านนาเตอยู่บ่เราไปให้แล้วเขามานิมนต์คอยไว้ตั้งแต่หึงเป็นผู้ไทยเด้พอพูดจบเนี่ยแกร้องไห้เลยร้องไห้โฮโฮโฮขึ้นมาเอาเงินออกมาหนึ่งพันบาทใส่ซองใส่จานเอามาถวายอาตมาก็ให้เอ็ดหยังให้ขึ้นฮอดพ่อขอทำบุญเฮ้อพ่อขอน้อยเด้เมื่อคืนฝันเห็นพ่อมาหาพ่อมาเลยเอาผ้าพาดบ้ามาบอกขึ้นเฮิรนกีฬาเฮ้อกูสู้ยาน้ำมึงเด้กูจะกินข้าวมึงห่อเฮ้อกูเด้กูฝาวฟังถูกหรือไม่ภาษาผู้ไทยกูฝาวลูกสาวก็เลยถามว่าเจ้าละฝาวไปหยังดนๆค่อยระบ่เห็นเจ้าสะก็เห็นเจ้ามาเฮิรนเด้ค่อยเฮ้ยเจ้าอยู่เจ้ากินกูฝาวฝาวไปฟังเทศอาจารย์สมภพนมาเทศบ้านนาเตวันที่ห้าโอ้ วันที่ห้าเจ้าคือเราไปแต่หัวปีแท้มื้อนี้มันวันที่ยี่สิบเก้านึงกูยานบ่ได้บ่นั่งเข้าไปเบิดแล้วพุ่นมึงเห็นบ่ย่ำยาบแต่บอกว่ามองไปมีแต่คนเอ๊ะบางคนก็ใส่ขาวบางคนก็ธรรมดาไปเป็นหมู่ย่ำยาบแล้วไปฟังเทศนั่นคือพวกเทวดาชั้นจาตุมมหาราชที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีอยู่ชั้นต่ำๆนี่มีสิทธิ์มีโอกาสดีกว่าชั้นสูงๆเพราะว่าอยู่ใกล้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้มีศีลมีธรรมผู้ที่ใฝ่ธรรมมีเชื่อทางสัมมาทิฏฐิได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมมาจังหันบ่ได้ไปหาสิงใจผู้อื่นเทวดาซุ่มนี่โอนไปหาสิงใจบ้านนั่นเมืองนี่ให้มาจังหันไอ้บ้านแพทย์ยังอยู่ใกล้ๆยังเสกข้าเจ้าไปสิงบ่ได้พญามารสิงก่อนไปสิงบนอื่นเขาจะมาสิเลี้ยงกันกลุ่มบ่พระหลายๆนี่เทวดาอยากได้บุญกามีก็เลยถามพ่อว่าเจ้าสิเฝ้าไปหยังเขาไปก้อนเบิดแล้วมึงเห็นบ่ย่ำย่าบ่กูยานบ่มีบ่นั่งอาจารย์สมภพละมาเทศวันที่ห้าแม่นอลีพ่อตื่นขึ้นก็ต้นผัวมาหลอดมาถามอาจารย์แล้วไปเทศบ้านนาเตอยู่บ่วันที่ห้าไปอลีแล้วเขาเจ้ามาม่นค่อยอยู่พอพูดเท่านี้แหละแกก็ร้องไห้มันยังไกลนะแต่แต่เวลาวันที่ห้าของเรานั้นมันมันเวลาไม่กี่นาทีของเขาห้าสิบปีของพวกเราเท่ากับหนึ่งวันของชาวจาตุมหาราชร้อยปีของพวกเราเท่ากับหนึ่งวันของชาวดาวดึงส์สองร้อยปีเท่ากับหนึ่งวันของพวกยามาสี่ร้อยปีของพวกเราเท่ากับหนึ่งวันของพวกดุสิตมันเป็นอย่างสันเดเพราะฉะนั้นบางคนที่จื้อชาติได้ตายปั๊บมาเกิดปุ๊บจื้อได้ขัดตายปั๊บแล้วไปขึ้นสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นดุสิตยังมาเกิดใหม่ลืมเลยมันดนโพดพอดนยังได้มือเดียวมันสี่ร้อยปีที่เฮาคนมาในอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นมันสี่พันปีทิพย์เอาเข้าไปทำไมเจ้าบาทเอาสี่ร้อยคูณเข้าไปมึงดูบาทโอ้ยมันจะโกรธปีบุญเนี่ยมาเกิดลืมมัดมันดนเพราะฉะนั้นบางคนเขาจำชาติได้เขาตายปั๊บเขาไปเกิดปุ๊บบางคนหัวขมองเก่งเกิดมาเก่งกว่าคู่ใหญ่เด็กน้อยเมืองเลยคู่ใหญ่ยังมาคิดลูกคิดเนี่ยมันคิดในใจอายุห้าหกปีเนี่ยเก่งกว่าคู่ใหญ่บวกลบคูณหารเขาเรียกว่า ไอ คิว สูงบางคนเล่นมันดีเกิดมาห้าปีนี่เห็นบัดดีทินเป่าแค้นมันเป็นอย่างของเก่าเขาเขาเป็นหมอแค้นเก่าเขาเป็นหมอดนตรีเก่าตายปั๊บเกิดปุ๊บจังสีมันจื้อได้มันว่าได้ลืมเรียกว่าเด็กอัจฉริยะเด็กอัจฉริยะอายุสิบปีมีความรู้มากกว่าด็อกเตอร์นั่นคืออัจฉริยะมาแต่ก่อนบ่ได้ไปขึ้นสวรรค์บ่ได้ตกนรกตายปั๊บแล้วมาเกิดของเก่ามันยังอยู่แต่ว่าไปแล้วอาตมานี่คนหนึ่งคือจะบ่ได้ไปขึ้นสวรรค์น้ำเพิ่นบ่ได้ไปตกนรกน้ำเพิ่นตายคลอนี่จะไปเกิดหันเคแลอยู่หันตะคือคนป้ายเวียนมาไปบ้านเอิญเมืองทานบ่โดนบ่เป็นรถคือจึงเคยบอกไอ้อยู่เมืองแขกไม่นานเลยเราพูดภาษาแขกเฉยคนไทยบอกว่ามาเกิดด้วยผิดแต่ย่ำได้ เวลาแขกกับฝรั่งทะเลาะกันต้องมาตามอาตมาไปเป็นล่ามเวลาฝรั่งด่าแขกเขาก็แปลเวลาแขกด่าฝรั่งเขาก็แปลแปลให้ฝรั่งฟังแปลดีๆบ่แปลเนี่ยมันด่ากันมันสิผิดกันเฮ็ดให้มันดีกันมันก็ดีบ่บาปหรอกว่าให้เขาตีกันไปอยู่น้ำมูผู้ไทยคือจังเฮาเคยเป็นผู้ไทยไปหาย่อยก็เป็นย่อยขึ้นหันห่วยบ่ได้ไปเกิดใส่ว่าผู้ขาดยังว่ายังคิดอยู่เลยคนไปเวียนมาอยู่น้ำมูนี่เป็นอันว่าพวกเราเนี่ยถ้าจะอยู่ในระดับวัฏคามินีก็อย่าให้มันเวียนลงไปทางให้พยายามพอกพูนสิ่งที่ดีที่งามที่นี่มันสว่างแล้วขอแถมอีกนิดหนึ่งฝ่ายวิวัตตะเวลาตายมันเป็นเครื่องวัดยามตายแต่เฮามาปฏิบัติธรรมในบัดมันจะเอา